วิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอทบทวนค่ะเกี่ยวกับการเปลี่ยนคำนามนะคะให้เป็นคำสรรพนามนะคะหรือว่าการ changing nouns into pronouns นะคะแต่ pronoun ที่เราจะเรียนตอนนี้นะคะที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยมีแค่สี่ตัวนะคะตัวแรกเลยนะคะก็คือคำนี้ค่ะคำนี้คือ he นะคะ he ใช้เรียกแทนใคร ใช่แล้วค่ะ he ใช้เรียกแทนผู้ชายคนเดียวนะคะผู้ชายก็คือคนผู้ชายคนเดียวนะคะส่วน she นะคะ she ใช้เรียกแทนใครนะคะ she ใช้เรียกแทนผู้หญิงหนึ่งคนนะคะเป็นคนเหมือนกันนะคะ he ผู้ชายคนเดียว she ผู้หญิงคนเดียวนะคะอีกอันนึงค่ะ it ค่ะ it คำนี้นะคะใช้เรียกแทนสัตว์หรือว่าสิ่งของนะคะที่มีแค่สิ่งเดียวนะคะส่วน they คำนี้ค่ะใช้เรียกแทนทั้งคนผู้ชายผู้หญิงแล้วก็สัตว์นะคะแต่จะต้องมีหลายสิ่งก็คือสองสิ่งขึ้นไปนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหลายคนผู้หญิงหลายคนหรือว่าสัตว์หลายตัวสิ่งของหลายสิ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะครูแพทยกตัวอย่างมาจากในหนังสือ Grammar Book หน้าที่ ยี่สิบห้า คำที่หนึ่งนะคะเขาจะให้คำมาให้นักเรียนแบบนี้นะคะคำที่หนึ่งคำนี้ค่ะคือคำว่า the hat นะคะ the hat คำนี้นะคะมาดูสิคะว่า the hat แปลว่าอะไร the hat แปลว่าหมวกนะคะหมวกเป็นสิ่งของลองดูซินะคะ the hat ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคำตอบคือ it ถูกต้องไหมคะเก่งมากเลยมาดูคำที่สองดีกว่าคำที่สองคือคำว่า the cats the cats นะคะ cat ก็คือแมวถูกไหมลูกแต่ว่า cat นะคะไม่ได้ตัวเดียว the cats หลายตัวเห็นไหมมี s ด้วยเห็นไหมคะ s อ่าดังนั้นสิ่งหลายสิ่งค่ะเราใช้กับใช้กับอะไรลูกคำตอบคือใช้กับ they นะคะอ่ามาดูข้อที่สามค่ะข้อที่สามคือคำนี้ค่ะอันนี้เป็นชื่อคนค่ะเพราะว่าขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่แล้วเขาชื่อว่าอะไรนะคะลองสะกดดูนะคะแล้วก็ลองอ่านเสียงโฟนิกส์ดูนะเขาบอกว่าอะไร l a d l a d a นะคะ d a d a ลัดดานะคะลัดดานะคะเป็นชื่อของใครรู้ไหมลูกลัดดานะคะเป็นชื่อของผู้หญิงค่ะถูกต้องเลยนะคะอามาดูข้อต่อไปค่ะคำว่า The nurse นะคะ the nurse nurse ก็คือนางพยาบาลแน่นอนค่ะ นางพยาบาลเป็นผู้หญิงค่ะ ดังนั้นข้อนี้ค่ะ ตอบว่า the nurse is she ถูกต้องนะคะ ข้อต่อไปคำนี้ค่ะ the policeman the policeman ค่ะ M A N man ผู้ชายนะคะ policeman ก็คือคุณตำรวจนะคะ คุณตำรวจ M A N man ด้วยนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ policeman ก็คือ he ค่ะ he is a policeman ต่อไปคำต่อไปค่ะ คือคำว่า the books นะคะ the books นะคะ book ก็คือหนังสือถูกไหมลูก แต่ว่าของครูเนี่ยมันไม่ได้ book ลำคำเดียวนะคะ book เล่มเดียว มันคือ the books นะคะ หนังสือหลายเล่มจำไว้ว่าหลายสิ่งนะคะ หลายสิ่งค่ะ ใช้กับอะไรได้อย่างเดียวเลย ดูสิ หลายสิ่งค่ะ ก็คือ they นะ เติม s ลงไปก็เป็น they นะคะ ข้อต่อไปคือคำว่า the apple the apple นะคะ apple ก็คือ apple แหละนะคะ apple เป็นของกินค่ะ ไม่ใช่คน ไม่ใช่ he ไม่ใช่ she ค่ะ คำตอบคือ apple ก็คือ it ค่ะ it is an apple นะคะ it apple ต่อไปคำต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะ คำว่า the trees นะคะ T R E E S the trees นะคะ แปลว่าต้นไม้ เติม s ก็คือหลายต้น ใช่ไหม หลายสิ่งค่ะ เราใช้กับอะไรลูก ใช้กับ อะไรนะ they ค่ะ ถูกต้องนะคะ หลายสิ่งนะคะ ข้อต่อไปยังไม่หมดค่ะ คำนี้ค่ะ ช่วยคุณครูแพทคิดสิคะ the b r the boy boy b o y boy คือใครลูก ถูกต้องค่ะ boy ก็คือ he is a boy ผู้ชายคนเดียวนะคะ ต่อไปมาอีกแล้วค่ะ pig p i g pig มี s ด้วยค่ะ the pigs เติม s แน่นอนหลายตัวค่ะ ใช้อะไรคะลูก they ค่ะ they นะคะ they are the pigs ต่อไป the elephant elephant นะคะ แปลว่าอะไร ช้างอ่ะกี่ตัว ช้างเป็นสัตว์ตัวเดียวค่ะ คำตอบข้อนี้คือ it is the elephant it is the elephant นะคะคำสุดท้ายค่ะ คือคำว่า the girl the girl นะคะ girl คือเด็กผู้หญิงค่ะ ข้อนี้คำตอบก็คือ She is the girl นะคะ She is the girl ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ he ผู้ชาย สิ่งที่เราเจอ he มีอะไรบ้างหนึ่ง He is the boy นะคะ เห็นไหมคะ He is the boy นะคะ He is the boy โอเคนะคะ ตัวอย่าง she she อะไรลูก She is the girl นะคะ She is the girl มาดู it ค่ะ ตัวอย่าง it เอาอะไรดีนะ นี่ค่ะ It is the apple นะคะ It is the apple เห็นไหมคำต่อไปค่ะ they เอานี้ละกันนะคะ they หลายสิ่งค่ะ สิ่งที่เติม s ทั้งหลายนะคะนะคำว่า books นะคะ They are the books โอเคนะคะ ไปฝึกทบทวนกันนะคะ